ใส่ชุดใหม่สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่สวยกว่าชุดก็คือหนูนั้น
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สงสัยว่ามักไข่มุกอีหลีอันนี้ก็ไข่มุกอีกแล้ว
ไข่หมก
มักมุก
มากอยู่อายมันงามอยู่
แม่นบ่ โอเคไอจะได้เอามุกติดตัวไว้ตลอดต่อไปนี้ โอ้ยหมดปีกจะได้มาออกย่ำนี่เนาะคือ
อายเบิ่งอยู่ข้อหนู
แม่นบ่
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ปุ่นมนเข้าไปในสูตรเท่าไปกัดอื้อที่เก่าก็อยากอายแม่ๆแบบนี้ อบอุ่นใจเสมอเมื่อเธอชิดใกล้ เธอไม่เหมือนกับใครต่อใครที่เคยเจอ คอยถามไทยห่วงใยฉันเสมอ ได้แต่คอยเฝ้าคิดถึงเธอยามห่างไกล
ฉันก็เป็นเหมือนเธอนะที่รัก อาจจะเป็นเพราะรักเธอมากจนหมดใจ แม้จะอยู่ไกลกันสักแค่ไหน แต่ข้างในหัวใจของฉันมีแต่เธอ